เอาละครับคู่นี้ แดงวชิระบารมี พิจิตร น้ำเงิน โป่งแดงจังหวัดตากครับ มาเคยอัด เคยฟัดกันมาหลายรอบ แต่ก็คาใจสนุกทุกครั้งครับ วันนี้ เอาความมันมาใส่เพราะติดไปรวม สี่หมื่นครับคู่นี้ จัดไป
ประวัติ ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่เจ็ด สามครั้งที่ไอ้หกครั้งที่ผ่านมาในผัดแพ้ผัดชนะครั้งคนละสาม ถ้าไม่ครบห้ายกก็จะไปได้เจ้าเพชรสัญชัยชนะน็อก แต่ถ้าผ่านสามสี่ยกไม่ได้นี่เป็นหอยเจ้าคมเพชรเล็กครับชนะคะแนน อ่ะไป
สี่หมื่นครับ แม่การบรรยาจะเป็นอะไรครับเพราะคู่นี้ สี่หมื่นค้ำคออีกแล้วครับ สดทั้งคู่ ดูดีทั้งคู่ครับ รวบจับ เชิบ มา แดงมาตีนต้นน้ำเงินมาตีนปลาย จะจบยังไงค่อยดูกันต่อไปครับ อย่างที่เสือขอจะบอก คนละสามครั้งครับ อัดกันมาหกครั้งผ่านพัฒนากันมาครับคนละสามครั้ง มาวันนี้ ชบ น่าจะเป็นภาคสุดท้ายของปีนี้แหละครับ ของคู่นี้ จะจับ โอ้โห เชิบ ปักปักสับ รวบจับรัดล็อกเกาะตี แม่ได้อารมณ์ดีครับพักยกจะเจ็ด กับนิวเอฟขึ้นลูกใหม่ครับ โอ้โห สุดๆวันนี้ขอบคุณทีมงานของเซียนวุฒิศิษย์ยอดเซียนครับ ที่ ให้ใช้สถานที่ครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของที่จอดรถแต่ช่วงนี้หน้าฝนก็ต้องจัดที่มีโดมแบบนี้แหละครับ หลังคาเข้ามาสะดวกสบายครับ แล้วก็ ก็ รอบหน้านะครับที่จะจัดที่นี่ก็ยังไงเซียนวุฒิก็ เก็บเก็บ ยุงเข้ามุงไว้บ้างเด้อ ขันหมดแล้วเนี่ยยุงกัดฮะ อ่า โดนไปยกมุงควายไว้แล้วก็ไล่มันให้เข้าไปกินควายแล้วก็ปิดมันจะออกมาไม่ได้ เออไอ้ควายนอนก่อนแล้วก็เปิดมุงก็ยุงมันเข้าไป พอมันเข้าไปแล้วเราก็ปิด อ่าขังมันไว้ในนั้นนะ <laughs> เอาเข้าไป เฉงในสองหมื่นสี่หมื่นเฉงนอกไปรู้เท่าไหร่ไปเท่าไหร่ อ้าวใครจะใช้สถานที่แห่งนี้มาได้ครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมต้นกล้ามวยบ้านเราในส่วนภาค ส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน อาชีพ หนึ่งพัน น้ำเงิน เสียเทน อาชีพหนึ่งพันจากผู้ช่วยตั้ม อาชีพหนึ่งพัน ขาดทุน ไม่ใช่เรื่องปัญหาครับ แต่สิ่งที่เราได้บวก ได้กำไรสุดๆก็คือได้ต้นกล้ามวยไทยนี่แหละครับ โอ้โหขอบคุณจริงๆครับกับพักยกเจ็ด กับคลื่นลูกใหม่ ดูกันไปเชียร์กันไปครับ บรรยายอะไรมากไม่ได้ครับ วชิระบารมี พิจิตร กับตากครับ สับเสียบ กดตี เชิบ อือหือ สุดๆ โอ้โหมากันแบบ ทีมชุดใหญ่ครับจากวชิระบารมี ดูกันต่อครับ อดจกที่สองก่อนครับ มาต้องตามมาต่อสามสี่ห้าที่เหลือ ว่ากันต่อไป โอ้โหเข้ามาติวแข่งกับอาจารย์ต้อม พร้อมด้วยฟ้าน้ำโชคเกียรติทวี คู่ต่อไปคู่นำรายการครับ ยอดมวยฟอร์มสดพศนี้ เพชรทวินเทพภาคิน กับเพชรนครต่อเพชรตะวัน สดกับเก๋าเก๋ากับสดครับคู่หน้า โอ้ผมขับรถด้วยครับ เดี๋ยวหลับ เล่นเบียร์ไปแล้วไปตบตูด เมื่อวานรถไถติดลมครับ กลับมาถึงบ้านสองทุ่มมาไม่ทันซะแล้ว วันนี้ก็ออกจากบ้านมาสองทุ่มเนี่ย สี่สิบห้านาทีครับเหยียบเต็มที่ ยกสามครับ ผ้าป่ากองนี้จะไปที่ไหน วชิระบารมีพิจิตรหรือว่าโป่งแดงจังหวัดตาก สี่หมื่นครับ ตัก ตัก น้ำเงินมีรางวัลพิเศษหนึ่งพันจากผู้ช่วยตั้ม จัดไป เพชรสัญชัย คมเพชรเล็ก เสียบ ตี สับ หัก ใครยุบใครหมด ตามมาต่อครับพี่น้อง โอ้โห คมเพชรเล็กเสียบเพชรสัญชัย รวบตีคมเพชรเล็กเพชรสัญชัย ตี ตี เพชรสัญชัยคมเพชรเล็กเพชรสัญชัย โอ้โห ไม่ได้กินกันง่ายๆแล้วครับ แบบนี้ จึงมีไฟภาคเจ็ดนี่นะครับ เพราะสนุกทุกไฟครับแบบนี้ ตี บิดหักเท อาจารย์ จัดไป ถือปักสับ โอ้โหพี่น้องครับหมดจก อาจารย์ โอ้ จะจบยังไงยังไม่รู้ครับ แต่สู้กันได้สามยกแบบสุดๆ อีกสองยก โอ้โหอารมณ์สุดๆ โอ้โห อีกสองยกครับ ยกสี่ครับ ดูกันไปเชียร์กันไปครับ ให้เวลาเต็มที่ โอ้โห ตัดสินถือว่าสิ้นสุด เอาเก่ามาไปกลับเป็นหมื่นเอ็ด คมเพชรเล็กเก่ามากับหมื่นเอ็ด โอ้โหขอบคุณครับนักมวยทุกค่ายทุกคณะ เนี่ยครับรายการไม่ต้องใหญ่ครับ มวยไม่ต้องใหญ่ขอให้ ได้เสียแบบนี้นะครับ พี่เลี้ยงลง ยกสุดท้ายครับ น้ำเงินมีอาชีพหนึ่งหมื่น โอ้โห ขอบคุณ สู้กันได้สนุกสุดๆ เพชรสรรชัยครับ โอ้เหลือมวยตัวเดียวแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ